สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน ฮัลโหล 大家好，今日嚟整木瓜沙律。有啲人咧想睇我舂呢個嘢啊，呢個嘢啊，呢個叫做ครก叫做ครก มีคนอยากจะดูให้ตำส้มตำตำส้มตำเพราะว่าอยากจะดูครก ไม่เคยเห็นครกนะคะ ก็จะตำให้ดูจ้า มาตำส้มตำจ้าวันนี้ตำส้มตำนะคะมาเลยจ้า ไม่รอช้านะคะวันนี้ ใส่กระเทียมเข้าไป วันนี้สิตำแซ่บๆวันนี้มีปู มีปูใส่ด้วยจ้ะ ใส่กระเทียม กระเทียมไทยนะคะ ตำด้วยพริกจ้ะ 落啲啊蒜頭落去咧，跟住落啲辣椒落去㗎。今日整木瓜沙律俾大家睇。五粒，ห้าเม็ด ห้าเม็ดแล้วเด้อ สิบเม็ด ต้องรีบกินไอ้ไอ้พริกให้หมดเนี่ยมันเหี่ยวแล้วมันเริ่มจะเหี่ยวแล้วจ้ะ ซื้อมาหลายวันแล้วซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วมันเริ่มเหี่ยวแล้ว สิบห้าเม็ดสำหรับ อ๋อล้ำจีหรอยี่สิบรับโตละ ก็จะใส่ประมาณตำสักยี่สิบเม็ดพอนะคะตำยี่สิบเม็ดจ้ะยี่สิบเม็ดนะคะ ใส่ยี่สิบเม็ดจ้ะ ใส่พริกยี่สิบเม็ด ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงกันกระเด็นจ้า หล่อที่ปะทองเหรอเฮ้ย แกล้งเคยตานนะ ฟองเหรอเฮ้ยที่ปะทองก็จะมือตานนะ ใส่เข้าไปแล้วก็มาตำจากพี่น้องตำส้มตำก็ต้องขอสวยๆหน่อยนะคะ ใส่บักโกไปหน่อยนึงตำจ้า พริกเริ่มเหี่ยวแล้วพริก ต้องกินให้หมดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ต้องกินให้หมดแล้วไปซื้อใหม่ ที่หลักที่อ่าหมาย都成個禮拜啊，啊，開始乾㗎啦，快啲食晒佢啦。มาจ้าทีนี้เรามาใส่มะละกอเลยนะคะ ใส่มะละกอเข้าไป ขนาดนี้พอ พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด เอากดซ้อนก่อน ตำส้มตำจ้า มาเด้อจ้า ส้มตำแซ่บๆ โอ้ยมีแต่พริกแดงจึงขึง ลวกขนมจีนไว้แล้วเดี๋ยวจะกินกับขนมจีนก็จะกินกับ อ่าอ่าไส้กรอกอีสาน จะกินกับขนมจีนแล้วก็ไส้กรอกอีสานจ้า มาทีนี้เสร็จแล้วเรามาใส่เครื่องต่างๆกัน ใส่น้ำตาลปี๊บก่อนหลอที่วองทองไทยเกาะวองทองเหรอเฮ้ย ใส่ไปช้อนหนึ่ง ใส่ไปช้อนหนึ่งประมาณนี้แหละ ตามด้วยแป้งนัว ใส่ผงนัวเข้าไป มะเขือเทศ วันนี้ได้ปูเค็มมานะคะ ก็จะใส่ปูเค็มด้วยจ้ะ หล่อที่ฟานแขเหรอเฮ้ย หล่อที่แช่งเหลงเหรอเฮ้ย ใส่มะเขือเทศใส่บักนาว มะนาวใส่ลูกนึงไม่เปรี้ยวหรอกจ้ะเดี๋ยวต้องใส่น้ำมะนาวเพิ่มจ้า ตามด้วยน้ำปลาหล่อที่ยีโรหรอเฮ้ย ใส่ซ้อนเดียวพอจ้ะ โอเคใส่ซ้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะน้ำปลาร้าเหลือหน่อยนึงขวดนี้เหลือหน่อยนึง ก็จะใส่หมดไปเลยนะคะ ตามด้วยปูเค็มจ้า ตอนที่หามหายเหรอเฮ้ย ใส่ปูเค็มเข้าไปน้ำ ตามด้วยน้ำมะนาวจักหน่อยแน่ ดอกที่แช่งจอยก้าที่แช่งเหลงเราเฮ้ย ใส่จักสามซ้อนตามด้วยถั่วฝักยาว ต่อที่เตาเกาะเราเฮ้ยอ่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวจ้า วันนี้จะมาตำส้มตำสวยๆให้ดูนะคะ มาจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเอาจานก่อน เตรียมจานไว้ก่อนจ้า ทำให้น้ำตาลละลายก่อนน้ำตาลอยู่ไหนเนาะ ไปทางไหนแล้วล่ะน้ำตาล ชิมจ้าชิมจ้า ก็มาซีเมละ โอ้ยเผ็ดแท้ <coughs> เบาหวานจ้ะ โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดเผ็ดแท้ๆ เผ็ดกระโดดเลย น้ำตาลก็ยังบ่ทันละลายเลยน้ำตาล น้ำตาลยังไม่ทันละลายจ้ะ อ่าน้ำตาลละลายละจะมาซิมเบิง เป็นจังไดแน่ แซ่บแล้วจ้ะ อร่อยแล้ว ใส่จานโลด โอ้ยเผ็ด พริกยี่สิบเม็ด อ่าเก่งหลากอ่ะ เผ็ดมากนะขอบอกนะ โอ้ยเผ็ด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  อ่าเผ็ดเหงื่อแตกแล้ว แค่ชิมก็เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง มาจ้าใส่จานจ้ะ ใส่จานโลดทีนี้ใส่จานโลด โอ้ยเผ็ด อืม แซ่บ เสร็จแล้วจ้ะ มาซีมเบิงจ้ะพี่น้อง ซีมเบิงแซ่บแล้วจ้ะจะมาชิมให้ดูอีกที อืม แซ่บ อร่อยจ้ะ มาเดิมมาเดิมมาแซ่บๆร่วมกันจ้าก้าวติมละตายกาจอยกิน